ผลแห่งกรรมใช่หรือไม่ คุณวินัยศรีโรจน์เล่าเรื่อง นทีลานโพเรียบเรียง ผมเป็นคนหนองคายเรียนจบแค่ประถม6ก็ต้องออกจากโรงเรียนเพราะครอบครัวของผมมีฐานะยากจน เพื่อนเพื่อนรุ่นเดียวกับผมเข้ามาทำงานในกรุงเทพเกือบหมด ทำให้ผมอยากมาทำงานในกรุงเทพบ้าง ผมจึงไปเช่าสามล้อมาถีบรับส่งผู้โดยสาร ได้เงินเหลือจากจ่ายค่าเช่าแล้ว ผมแบ่งให้พ่อกับแม่ใช้ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งผมเก็บเอาไว้เป็นทุน เพื่อจะเข้ากรุงเทพกับเขาบ้าง ผมขี่สามล้ออยู่หลายเดือน มีเงินเก็บ 2,000 กว่าบาทก็ขออนุญาตพ่อแม่ ขอมาทำงานในกรุงเทพ พ่อกับแม่ก็ให้มา ผมนั่งรถบขส.มาถึงกรุงเทพ เพื่อนก็มารับที่ท่ารถขนส่งสายเหนือตลาดหมอชิต และไปพักกับเพื่อนซึ่งเป็นห้องแบ่งเช่าแถวแถวคลองเตย เพื่อนผมคนนี้ชื่อประสานทำงานในตลาดแห่งหนึ่ง เป็นลูกจ้างแม่ค้าขายปลาเขาชวนผมไปทำงานกับเขา บอกว่ารายได้ดีได้วันละ100กว่าบาท ผมได้ยินว่ามีรายได้วันเป็นร้อยก็อยากทำครับ เพราะอยู่บ้านนอกไม่มีทางหาเงินได้มากขนาดนี้ ผมจึงตกลงที่จะไปลองงาน เช้าวันนั้นผมกับประสานตื่นตั้งแต่ตี 3กว่าๆ ขึ้นรถเมล์ไปถึงตลาดสดก็เกือบตี 4แม่ค้าขายปลาสดเป็นเจ้าของแผงขายปลาใหญ่ที่สุดในตลาดแห่งนั้น คือเจ้านายของประสานแกขายปลาดุกปลาช่อนเป็นหลัก หน้าที่ของประสานกับพวกอีก2คนคือทำปลาดุกกับปลาช่อน ผมเห็นเขาทำปลาแล้วใจมันหดหู่เลยครับผมจะเล่าให้ฟัง ปลาดุกปลาช่อนที่แม่ค้าแกขายเป็นปลาจากบ่อเลี้ยง เขาจะเอาปลาใส่ถังสังกะสีสี่เหลี่ยม มาส่งเป็นถังๆ ปลายังเป็นๆอยู่นะครับ และประสานเพื่อนผมมีหน้าที่ทำปลาดุกเป็นหลัก เขาจะเทปลาดุกลงมาในถาดสังกะสีแบนๆมีขอบ เป็นปลาดุกอุยเกือบทั้งหมด ตัวใหญ่และอ้วนๆทั้งนั้น ปลาไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่ คิดว่ามันคงเพลียจนหมดแรง เพราะถูกอัดมาในถังสังกะสี มีน้ำใส่ลงไปพอท่วมหลังคลุกคลุกคลักคลัก ประสานก็ใช้เหล็กแหลมฝั่งด้านหนึ่งในที่ถือเป็นไม้ แทงลงไปตรงข้างๆครีบบนสันหลังปลาดุกใกล้ๆหัว ผมถามเขาว่าแทงทำไม เพื่อนบอกว่าแทงกระดูกสันหลังของมันให้มันเป็นอัมพาตดิ้นไม่ได้ แต่ไม่ทำให้มันตาย จะได้ให้ลูกค้าเลือกซื้อสบายๆ ผมเห็นลูกค้าบางคนก็ซื้อเป็นๆไปทั้งตัว เอาไปฆ่าไปปรุงเป็นอาหารเอง บางคนก็จะสั่งให้แม่ค้าฆ่าให้แล้วสับเป็นชิ้นๆก่อน แม่ค้าก็จะผ่าท้องเอาไส้ออกทิ้ง แล้วหั่นเป็นแว่นๆใส่ถุงพลาสติกให้แก่ลูกค้า ผมเห็นประสานใช้เหล็กแหลมแทงกระดูกสันหลังปลาอย่างคล่องแคล่วว่องไว แสดงว่าเขาชำนาญมาก วันหนึ่งหนึ่งประสานแทงหลังปลาดุกเป็นร้อยๆตัวเลยครับ ส่วนปลาช่อนก็ทำแบบเดียวกัน เมื่อมีลูกค้าซื้อประสานกับเพื่อนจะขอดเกล็ดให้ เขาขอดเกล็ดมันทั้งที่ยังเป็นๆอยู่ ยังหายใจพงาบพงาบอยู่อย่างนั้นแหละ แต่มันดิ้นไม่ได้เพราะตัวแข็งทื่อ เนื่องจากกระดูกสันหลัง ถูกเหล็กแหลมแทงเป็นอัมพาตไปแล้ว ประสานให้ผมลองทำดู ผมบอกเขาว่าขอช่วยยกลังปลาเอาปลาไปส่งให้แม่ค้าที่แผงก่อน วันพรุ่งนี้จะลงมือฝึกทำ ทั้งที่ได้ตัดสินใจเงียบๆแล้วว่าผมจะไม่ยอมทำงานนี้เด็ดขาด อันที่จริงไม่ใช่ว่าผมใจบุญสุนทานมากมายอะไรเลย ตอนที่อยู่บ้านนอกก็เคยตกปลาทอดแห หาปลาเอามาต้มแกงกินเสียนักต่อนักแล้ว แต่นั่นเป็นการหาปลาได้ปลาเอามาฆ่ากินเพื่อประทังชีพไม่ได้มีเจตนาทรมานทรกรรมมัน เช่นที่เห็นอยู่ การที่มันถูกเหล็กแหลมแทงเนื้อทะลุกระดูกสันหลัง ย่อมทำให้มันเจ็บปวดแสนสาหัส มีหนำซ้ำยังไม่ถูกฆ่าให้ตายทันทีให้รู้แล้วรู้รอด กลับถูกปล่อยนอนคอยให้คนซื้อมาเลือกเอาไปฆ่ากินด้วยความทุกข์ทรมานนานตั้งครึ่งค่อนวัน ยิ่งเป็นปลาช่อนยิ่งถูกทารุณหนักเข้าไปอีก เพราะก่อนตายถูกเขาเอามีดเลาะเกล็ดตลอดตัวออกทั้งเป็นๆ มันคงจะเจ็บปวดเจ็บแสบเนื้อหนังสุดพรรณนาทีเดียว เมื่อเกล็ดถูกคมมีดถากออกอย่างไม่ปราณีปราศัย จนเลือดไหลซิบไปทั่วทั้งตัว ผมเห็นสภาพเช่นนี้เกิดเวทนาสงสารปลาขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก จะให้ทำอย่างที่เพื่อนประสานทำมันทำไม่ได้จริงๆ ถึงจะได้เงินค่าจ้างเป็นค่าตอบแทนมากแค่ไหนผมก็ทำไม่ลง หลังจากประสานเลิกงานแล้วเราก็กลับห้องพัก ประสานบอกผมว่าให้ทำงานด้วยกัน เขาบอกเจ๊แม่ค้าเจ้าของแผงขายปลาแล้ว แกยินดีรับผมเข้าทำงานด้วยผมอึกอักอยู่นาน ในที่สุดก็ตัดสินใจบอกเพื่อนไปตามตรงว่าตัวเองคิดอย่างไร ประสานฟังผมพูดจบเขาก็แสดงอาการโกรธขึ้นมา อย่างที่ผมคิดไม่ถึงเขาพูดห้วนๆว่า ถ้ามึงกลัวบาปไม่อยากทำบาปมึงก็อยู่กับกูไม่ได้เพราะกูมันคนบาป พูดอย่างนี้เท่ากับไล่กันซึ่งซึ่งหน้า แต่ผมไม่ได้โกรธเขาเลยเพราะเขาไม่มีทางเข้าใจความรู้สึกนึกคิดของผมแน่นอน ผมจึงฝากกระเป๋าเสื้อผ้าไว้กับเพื่อนก่อน จากนั้นก็ออกไปหางานทำ เห็นประกาศติดเสาไฟฟ้าต้องการเด็กส่งของที่บริษัทแห่งหนึ่ง มีที่พักให้ด้วยมีเบอร์โทรศัพท์บอกไว้ ผมจึงโทรศัพท์ไปสมัครงาน เขาก็บอกให้ไปหาผมก็ไปทันที ฝ่ายรับสมัครงานได้ตกลงรับผมไว้และให้เริ่มทำงานเลย ผมจึงกลับไปเอากระเป๋าเสื้อผ้าลาประสานไปอยู่กับบริษัทนั้น ผมเป็นคนหนักเอาเบาสู้ทำงานอย่างไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย เจ้านายจึงชอบผมทำงานได้1 ปี ก็ได้เลื่อนเป็นหัวหน้าคนงานแผนกส่งของ เงินเดือนได้เพิ่มอีกทำให้อยู่ได้สบายสบาย และยังส่งเงินไปให้พ่อแม่ใช้ทุกเดือน ผมทำงาน2 ปีกว่าไม่ได้กลับบ้านเลย พอดีบริษัทหยุดตอนตรุษจีน4 วันรวด ผมจึงมีโอกาสกลับไปเยี่ยมพ่อแม่และน้องๆที่บ้านเกิด และก็ได้ทราบข่าวร้ายเรื่องของประสาน เพื่อนของผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปชนรถปิกอัพที่กรุงเทพ เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสตรงกระดูกสันหลัง นอนโรงพยาบาลเกือบ2 เดือน ก็ออกจากโรงพยาบาล ปรากฏว่าประสานเป็นอัมพาต ร่างกายท่อนล่างตั้งแต่เอวลงไปไม่มีความรู้สึก ต้องกลับมาอยู่ที่บ้านเฉยๆ ผมจึงรีบไปเยี่ยมประสาน เห็นประสานแล้วผมสงสารเขามากที่สุด ร่างกายที่เคยล่ำสันบึกบึน ผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ขาสองข้างลีบเล็ก เขาทำได้แค่นั่งพิงฝากับนอน ไปไหนต้องใช้มือถัดไป ท่าทางของประสานหมดอาลัยตายอยาก ผมทักทายเขาและพูดปลอบให้กำลังใจเขาอย่างดีที่สุด พร้อมกับให้เงินเขาเอาไว้ใช้ส่วนตัว500 บาท ประสานน้ำตาคลอเขาขอบใจผมและบอกว่าเขาไม่ควรโกรธผมถึงกับไล่ไม่ให้อยู่ด้วย ผมบอกเขาว่าผมไม่เคยคิดโกรธ เคยเป็นเพื่อนกันอย่างไรก็เป็นเหมือนเดิมทุกอย่าง ก่อนจากกันประสานพูดกับผมว่า กูเชื่อแล้วว่าบาปกรรมมีจริงๆ กูแทงกระดูกสันหลังปลาดุกปลาช่อน ให้มันเป็นอัมพาต บาปก็ตามมาถึงกูอย่างที่มึงเห็น กูต้องเป็นอัมพาตต้องทุกข์ทรมานไปจนกว่าจะตาย เพื่อนคิดถูกแล้วที่ไม่ยอมทำงานสร้างบาปเหมือนกูขอให้เพื่อนเจริญเจริญเถอะ ผมเชื่อแล้วครับว่าบาปกรรมมีจริงๆ ถ้าผมมีเมียมีลูกผมจะสอนให้เขาเลิกทำบาปทุกอย่างเพราะผมกลัวบาปกรรมครับ ความคิดเห็นของผู้เรียบเรียง การที่นายประสานประสบเคราะห์ร้ายจากอุบัติเหตุ กระทั่งได้รับบาดเจ็บจนร่างกายท่อนล่างเป็นอัมพาต ไม่สามารถขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวได้ เนื่องจากกระดูกสันหลัง ได้รับความกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง ถึงขั้นเสียหายจนต้องกลายเป็นผู้พิการอย่างถาวรเช่นนี้ หากพิจารณาถึงสาเหตุเคราะห์ร้ายของนายประสานคงต้องยืนยันว่า นี่คือผลแห่งอกุศลกรรมประการเดียว